กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกันตอนเย็นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาปัญหาหนึ่งครับที่ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัว เจอปัญหาประจำนะครับ ที่ถามมานะครับ เอฟ ซี ถามมาด้วยคือ การรักษาหูดโรคหูดนะครับในวัวนะครับ เราจะฝึกวัวตัวนี้นะครับ วันนี้เรามาเล่นกับน้องพรรษาไปด้วย เราก็จะพูดถึงโรคหูดไปด้วยนะครับหูดในวัว มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่าน ถามเข้ามานะครับถึงวิธีการรักษาก่อนอื่นเราก็มารู้จัก โรคหูดก่อนนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ คงเคยเห็นนะครับอาการของวัวนะครับ ที่มีตุ่ม เป็นตุ่มสีดำขึ้นตามผิวหนัง มีลักษณะนูนขึ้นมานะครับ บางเม็ดก็ใหญ่บางเม็ดก็เล็กนะครับ นี่แหละคืออาการของการเป็นหูดในวัวนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดในลูกวัวอายุไม่เกินสองปีจะเป็นเยอะนะครับโดยเฉพาะหูดที่เกิดบริเวณ ตาบริเวณคิ้วบริเวณตาคอนะครับ ตัวนี้นะครับ จมูกก็มีปากก็มีบางตัว ก็โรคหูดนี้ก็เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ เพราะว่าวัวเรานี่ บางที คอกไม่สะอาด เป็นแผลนะครับบางทีในคอก มีของมีคม ผิวหนังเป็นบาดแผล หรือพวกเห็บ พวกแมลงกัด นะครับ แล้วเชื้อก็เชื้อโรคเชื้อไวรัสพวกนี้ก็จะเข้า ทางบาดแผลของวัว แล้วก็ทำให้เป็นโรคหูด เมื่อกี้พูดค้างไว้นะครับถึงสาเหตุ ของการเป็นหูดในวัวนะครับ ก็เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันเข้าทางบาดแผลนะครับ คอกวัวที่ มีของมีคมตะปูอะไรพวกนี้ถ้าวัวไปตำตะปูตำของของมีคมบาดเป็นแผลหรือพวกเห็บ แมลงวันอะไรพวกนี้ไปกัดนะครับกัดวัวผิวหนังเป็นแผล พวกเชื้อไวรัสมันก็จะเข้าทางผิวหนังนะครับแล้วก็ไป เจริญเติบโตแล้วก็เกิดเป็นหูดขึ้นมา การป้องกันนะครับก็ดูแลรักษาความสะอาดในคอก นะครับแล้วก็พวกของมีคมต่างๆนะครับก็นำออกไปอย่าให้ผิวหนังสัตว์หรือวัวไปโดนนะครับเป็นแผลแล้วก็เราก็พยายามดูแลกำจัดพวกแมลงดูดเลือดต่างๆเพื่อไม่ให้เชื้อไวรัส เข้าทางบาดแผลได้ถ้าวัวไม่มีบาดแผลมันก็ไม่เกิดหูดนะครับ โรคหูดนี้สามารถแพร่กระจายได้นะครับฉะนั้นที่คอกวัว ถ้ามีวัวตัวไหนเป็นเนี่ยต้องต้องรีบรักษาหรือแยกนะครับ แยกวัวตัวที่เป็นหูดออกมา โดยเฉพาะถ้าสังเกตเห็นระยะแรกๆนะครับให้ให้รีบรักษาเลย ถ้าปล่อยไว้มันจะแพร่กระจายลุกลามนะครับ ไปทั่วตัววัวนะครับแล้วจะเป็นปัญหาในการรักษาแล้วก็สามารถ แพร่เชื้อนะครับมาไปสู่วัวตัวอื่นทั้งด้วยการสัมผัส จากวัวตัวหนึ่งมาสัมผัสมาเลียหรือแมลงดูดเลือดก็จะเป็นพาหนะนะครับ ที่จะนำเชื้อโรคเชื้อไวรัสพวกนี้ไปสู่วัวตัวอื่น บางทีอาจจะ สามารถ แพร่กระจายไปทั่วทั้งฟาร์มทั้งคอกได้ต้องรีบทำการรักษา ทีนี้การรักษาวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการรักษาแบบง่ายๆนะครับอันนี้น้องหมูป่า ทำไมชื่อหมูป่าเพราะว่าคลอดวันที่เราเจอหมูป่าสิบสามชีวิตในถ้ำหลวงนะครับ ตอนที่คลอดนี่เจอพอดีเลยคลอดตัวนี้พอดีเราก็เลยตั้งชื่อว่าน้องหมูป่านะครับ เป็น บราห์มันเลือดร้อยนะครับ อ้วนดีมาก วิธีการรักษานะครับเอาแบบง่ายๆที่เป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นไม่มากนะครับเป็นไม่มาก แล้วก็วัวเชื่องๆแบบนี้ เราสามารถรักษาง่ายๆเลยโดย สมมุติหูดเป็นไม่มากนะครับส่วนใหญ่มันจะชอบเป็นตามนะครับ ตามตาตามปาก จมูกคอนะครับเนี่ยตามคอพวกนี้ลายผิวหนัง ใต้สะดือนะครับ อวัยวะเพศอะไรพวกนี้ครับหรือบริเวณตาม เนี่ยนะครับตามกีบเท้าตามพวกนี้ก็จะเป็นนะครับ อ้าววิธีแรกเลยรักษาง่ายๆก็โดยการใช้เคมี นะครับ เคมีก็คือพวกยาเคมีต่างๆรักษานะครับเช่น ใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนทานะครับ ก็ก็ทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ยมันก็จะสามารถ ฆ่าเชื้อได้อยู่แล้วนะครับ หรือใช้กรดอะซิติกนะครับทาเหมือนกับคนที่เป็นหูดอ่ะกรดพวกนี้ นะครับ เป็นยาชนิดหนึ่งนะครับกรดอะซิติกเนี่ยเอามาทาหูดในคนเนี่ยมันจะทำให้ มันไปกัดหัวหัวของหูดแล้วก็หลุดออกได้วัวก็เหมือนกัน แล้วก็เอามาทาเลยสำหรับประสบการณ์ในการรักษาที่คอกเรานะครับ เป็นหูดน้อยๆเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการ เราก็จะหนีบหนีบหัวหัวหูดออกนะครับอาจจะใช้พวกกรรไกรคมๆนะครับ หนีบหัวออกให้มันเห็นเลือดซิบๆเลยนะครับ แล้วเราจะใช้สเปรย์ม่วงนะครับสเปรย์ม่วงฉีดเพราะว่าสเปรย์ม่วงหรือพวกยาแสงหมึกเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ ในการฆ่าเชื้อไวรัสอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ฉีดเลยนะครับ อันดับแรกต้องเปิดแผลออกก่อนนะครับเปิดหัวมันออกก่อนมันก็จะเห็น เลือดซิบๆออกมา เราก็ฉีดสเปรย์ม่วงนะครับทำสัก ฉีดสักสองสามรอบ ก็หายนะครับ หรือท่านจะใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนทาก็ได้นะครับหรือจะใช้กรดอะซิติกทาในวิธีแรก วิธีสอง ฉีดยาถ่ายพยาธินะครับยาถ่ายพยาธิที่แนะนำนะครับก็คือ ไอเวอร์เมกไอเวอร์แม็ก เอฟ นะครับของนอก หรือไอเวอร์แม็ก เอฟ Plus ของไทยนี่ก็สามารถที่จะ ฉีดนะแล้วก็ทำให้หูดหายหลุดได้นะครับอาจจะฉีดสองครั้งสามครั้ง ครั้งครั้งที่หนึ่งไม่หายเราก็ฉีดถัดอาทิตย์ถัดไปฉีดอีกหนึ่งครั้ง อาทิตย์ถัดไปไม่หายก็อาทิตย์ที่สามก็ฉีดอีกหนึ่งครั้ง อยู่นี่เราฉีดแค่สองครั้งเพราะว่าเป็นไม่เยอะนะครับเริ่มเป็น นะครับก็หายนะครับ การใช้ยาถ่ายพยาธิแต่ถ้าเป็นเยอะเต็มตัวเลยนะครับก็จะต้องทำวัคซีนเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่อง การทำวัคซีนในการที่จะกำจัดหูดในกรณีที่มีหูดขึ้นเต็มตัวนะครับ สำหรับการเป็นโรคหูดในวัวนี้จะว่าอันตรายก็ไม่ไม่อันตรายนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ ไม่สวยทำให้วัวมันรำคาญนะครับมัน มันไม่อันตรายถึงกับเสียชีวิตอะไรนะครับแต่มันจะทำให้ดูแล้วไม่สวย ดูแล้วมันมันเสียราคานะครับวัวจะเสียราคานะครับถ้าเป็นเต็มตัวอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไปเจริญ หูดบางชนิดบางพันธุ์เนี่ยมันมันจะมันจะเข้าไปในระบบ ทางเดินอาหาร หรือกระเพาะปัสสาวะนะครับมันไปอุดตันระบบทางเดินอาหารส่วนต้นน่ะ จะทำให้วัวกินอาหารไม่ได้หรือ ปัสสาวะไม่สะดวกอันนี้ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพหูดมันมีหลายสายพันธุ์นะครับตัวเชื้อไวรัสตัวนี้ไม่ใช่มีสายพันธุ์เดียวนะครับไอชนิดที่มันไปเจริญเติบโตด้านในอวัยวะนะ นะครับมันจะเป็นอันตรายนะครับเป็นอันตรายบางทีมันก็อาจจะกลายกลายเป็นมะเร็ง กรณีนี้จะทำให้วัวเราเนี่ยสุขภาพเสื่อมโทรมแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้แต่ที่ เห็นโดยทั่วไปนะครับวัวเล็กก็จะเป็นตามบริเวณคอบ้างปากบ้าง บริเวณตานะครับบริเวณตาหู อะไรพวกนี้ผิวหนัง ช่วงคออย่างเงี้ยถ้าวัวเล็กจะเป็น สะดือนะครับอวัยวะเพศนะครับอย่างเงี้ยแต่ถ้าวัวใหญ่ก็จะปรากฏเห็นตามนมนะครับจะมี มีทั้งหูดชนิดหัวดำ หูดชนิดสีขาวเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารก็มีนะครับถ้าเป็นวัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ การดูแล รักษาโรคหูดในวัวนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของวัวในคอกของท่าน วิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันไว้ก่อนนะครับ เมื่อป้องกันแล้วมันยังเป็นเราก็มาทำการรักษาโดยวิธีเบื้องต้นง่ายๆดังที่นำเสนอไป สองสาม วิธีนะครับแต่ถ้ามันเป็นเยอะเต็มตัวแล้วก็เริ่มแพร่ระบาดในฟาร์มเราก็จะต้องทำวัคซีน นะครับเดี๋ยวจะนำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้จัดทำของ OK FINZ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ